โอ้ วัยรุ่นผักซิ่งครับพี่น้อง โอ้ ลงมาเบาเลยครับ หนึ่งครับ ลงหนึ่งเนาะ <laughs> ใส่ของเยอะด้วยครับ อยู่เด้อลูกพี่ เอา โชว์ความเหนียวครับ โอ้ ลงเบาดีที่สุดครับ โอ้ แกน่าจะหนึ่งหรือสองเนาะ ลงนี่ เบาเป็นดีครับ เบาดีที่สุดเนาะ โตโยต้าครับ โอ้ ใส่ของอะไรมาไม่รู้ครับ ห่อดีเหลือเกินครับ โอ้ ลงแบบเนียนๆ ครับ ตรงนั้นครับที่แคบเนาะ โอ้ ลงใจเย็นดีมากครับ โอ้ คันข้างหลังลงเร็วครับ เอา ลูกพี่ เบาได้เบาครับ เออ เบาได้เบาครับ ลูกพี่ รถหนักลงช้าครับ เออ แคบด้วยครับตรงนั้น เออ อยู่ไหม โอ้ย ใจจะขาดด้วยครับ แบบนี้ น่ากลัวเหลือเกินครับ ลงเบาชัวร์ครับ <laughs> เฮ้ย เสียวครับ